พี่เนว กูไม่ได้ถาม
มา อะไร
เมื่อกี้กูคลิปได้ดูด้วยกันอยู่นะ
เออ
ถ้าสมมติว่าอยู่เข้าไปจับพี่ได้เหมือนในคลิปอะอยู่ในห้องเลยคาตากูเลย นอนเอากันกกกันอยู่อย่างเงี้ย
มา
เจ้าว่าค่อยทำไง
ยกมือไหว้ค่อยมั้ง
พ่อของยกไหว้มึง ฮะ เจ้าว่าค่อยทำยังไงกับเจ้า ในสถานการณ์แบบนั้นที่เจ้าไม่นอนกก มีผู้หญิงคนนั้นอยู่
ค่อยก็จะขอเวลา
ขอเวลาว่า
อธิบายเหตุผลให้จบ
แล้วก็คิดว่าค่อยจะฟังไหม
เฮ้ย ไม่แน่ใจ
อธิบายว่า มึงจะอธิบายว่าอะไรนิวก็นอนกกกันอยู่ขนาดนั้น
นอน นอนกุมมือกันเฉยๆ
กุมมือพ่อมึงบอก ฮะ
เดี๋ยวต้องมีเหตุผลนะ
มีเหตุผลอยู่มีเหตุผลอะไรพี่เนียวฮะ
สิ่งที่เตี๋ยวเห็น ฟังก่อนดิห่วยอันนี้แค่สมมุติดึงขนาดนี้ห่วย
เออ อะไร
ภาพที่เห็นนะมันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดก็ได้ นะ
พูดแบบผีเอ้ยไม่อะคือมึงเอากันอะเอาง่ายๆเถอะคือมึงเอากัน
มึงในที่ใครในคลิปใช่ไหม
มึงนั่นแหละมึงเอากันกับมัน
เนาะ ยังไม่ทันได้เอาใครเลย
ซ้อมไว้ก่อน
ห่วย
นะ เข้ากับผู้หญิงคนนั้นอยู่แล้วอีกผู้หญิงคนนั้นก็รู้ด้วยว่าพี่คบกับจิ๋ว เออ เป็นแฟนพี่
แล้ว
แล้วมึงเอากันไงมึงเอากันไง
ก็เอากันธรรมดาไม่มีอะไรเกินเลย ห่วย
แล้วจะแก้ปัญหาไง
ก็คุกเข่าแล้วจะทำอะไรก็ทำ
แค่นั้น
เอา มีสิทธิ์เลือกเหรอ
มีสิทธิ์เลือกตีนกูนี่แหละจะเลือกให้มึงเอง
เดี๋ยวนี่เรื่องสมมตินะ
เออแล้วพี่คิดว่าจิ๋วจะตีผู้หญิงคนนั้นไหม
คงไม่เหลือแรงไม่ตีผู้หญิงคนนั้นหรอก
ทำไม
คงกระทืบกูหมดแรงแล้วหรอ
มึงรู้ตัวนี่ไม่ตีอยู่แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะ ตีมึงนี่เหรอมันสันดาน
เอ้ยสมมติเนี่ย
สันดานไงสันดาน
ว่า สมมติ
เออสมมติเนี่ยกูก็ตีแบบสมมติแล้วนะเนี่ย ซอฟๆแล้ว
พอแล้ว
แล้วจะเลิกไหม
ถ้าจิ๋วเลิกกับพี่พี่ก็ไปงอ
เออแล้วไง
แค่นั้นแหละ
แล้วไงแล้วอีกผู้หญิงคนนั้นน่ะเจ้าจะทำยังไงกับมัน
ก็งอถ้างอถ้าเจ้ากลับมาก็เลิกคนนั้นถ้าเจ้าไม่กลับมาก็เอากลับมาเอาคนนี้ต่อ
โอ้ มึงยังอุตส่าห์จะไปเอามันอีก
สมมติ
มึงสมมติอย่างนี้แหละมึงก็เลยโดนตีก่อนมึงไม่ต้องแล้ว ติเนอะ สมมติพ่อมึงว่ะ
พอแล้ว
นี่ก็คือเรื่องจริงไงคือเรื่องจริงไงแหละคือเรื่องจริงไงเออคือบอกไว้ก่อนแล้วนี่ไง
เดี๋ยวลูกตื่น พอแล้ว
นี่อ่ะ